ด้วย
อ่า
ที่เรา
ครึ่งหลังเริ่มฮะชูชีพไปนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์
มึงมาช้าไง ไม่ได้ให้ใครเลย ไม่ได้ให้ใครเลย
พี่ปอมเปิดมา
มึงขอกูด้วยเหรอ มึงขอกูด้วยเหรอ
กูขอค่าน้ำมันรถสองร้อยไม่ให้กูเลย
เจ็บดิสนุกไอ้เหี้ยเดินหัวปั่นเลยสัตว์ตบแม่งสี่เกมแรกนั่นแหละหลังๆมาเดินและเล่นแล้วกูไอ้เหี้ย
เล่นอะไรกัน
ไฟฟ้าไม่ได้ยี่สิบ
โอ้โหกูอยู่ก็แดกกระจายอ่ะ
ไอ้เหี้ยอาร์มนี่แม่นที่ผาย
แต่
ผีเข้าไอ้สัตว์
ปกติมันแม่นอยู่แล้วหรือเปล่า
มันแม่นอยู่แล้วไอโออะห้าวไปเล่นที่สุพรรณ
เป็นไง
กูให้ไปห้าร้อยไม่พอด้วยห้าร้อยอะ
โยนมา ชูชีพ หมายเลขเก้าวนสวยและยิงเข้ามุมเราตู่ อาชบา เปิดมาพี่บอม
ต้องกูเซนเตอร์ได้นี่หว่าวันเนี้ย กูเซนเตอร์
มึงเล่นที่ไหนนะ
เซนเตอร์ไง โอ้ยโอ้ยสัตว์กูไว้ใจได้
โอวันอาทิตย์นะคนคานกล้องเล่นป่ะ
กูถอนกูถอน ไม่พอใจบอล
ทุ่มมาชูชีพ ออกมาทางซ้ายเลขเก้าตากเข้าไปวันนี้โดนสกัดไม่ได้
ครึ่งแรกให้ดูห้าทีพอนะ
ฮะ
ครึ่งแรกให้ดูห้าทีพอนะ
เฮ้ยดูครบเหลือสองนาทีเมื่อกี้นะ
กล้องวงจรปิด
แล้วแต่ออฟเลยออฟสปอนเซอร์เตะด้วยกันไหมเนี่ย ออฟเตะฟุตซอลนี่หว่าใช่ไหม แล้วปกติเตะฟุตซอลปะ ไปเตะฟุตซอลด้วยกันไหม เล่นได้วะเล่นดีวะ
ได้หมด
เล่นดีเปล่า
เล่นไม่ดีหรอกแต่เล่นเล่นพอได้
เด็กยันจิ๋วเหรอ
นะ
เด็กรู้จักอาจารย์จิ๋วเหรอ นี่ที่เข้ามาไทยเตะนี่เข้ามาเพราะใคร จิ๋วเหรอเด็กเด็กยันจิ๋วเหรอ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ฮะ
เขาบอกให้มามาลองซ้อมผมก็มามามั่งไม่มามั่ง
พี่จิ๋วนะ อ๋อสันดานไม่ค่อยดีตั้งแต่ไอ้นี่เลยแรกๆเลย
ผมไม่รู้จักใคร เขามาเขารู้จักกันหมดสามสิบสี่สิบคน
นี่
ไปไม่รู้เลย
คุยคนเดียวดิ
เหมือนยุ่งไงที่จะบินไปบินมาอะไรไม่รู้
เฮ้ยอย่าไปคิดเยอะเออสบาย นี่นี่ยัง relax เลยเหรอนี่ relax ตลอดเลย relax เลยสบายเห็นตอนซ้อมแล้วสบายสบาย
มาเล่นก็ ไม่เล่นก็ไม่เป็นไร
<laughs>
อ่ะบอลหายฮะ
ตอนตอนเอาพี่จิ๋วไปเป็นโปรให้ผมยัง กำลังหัดเดินอยู่เลย กำลังหัดเล่น
ชูชีพยกมาตรงนี้หมายเลขสิบ วนยังไม่ออกเล่นไปฮะแตะไปสวยกว่านี้แล้วเปิด แม่หลอกยิงแล้วจนเสาเด้งมา
ไม่อยาก
ยังได้อยู่
เล่นแต่เนี่ยส่ง
ที่ไหน
ทวิทา
ส่งให้ทีมอะไรเตะทีมอะไร
น่าจะเล่นน้องอ้อยแหละเล่นแถวบ้าน
บ้านอยู่ไหน
พี่รู้จักไอ้นี่ป่ะล่ะ เขาเรียกว่าสะพานพุทธอ่ะ
อ่า
แต่อยู่แถวเกือบเกือบถึงบางหลังอ่ะ
อ๋อ
เกือบถึงโรงพยาบาลศรีราช บางกอกบางกอกใหญ่
อ๋อ จรัญเต้นจรัญอะไรนั่นนั่น
ประมาณนั้น
ศิริราชอ๋อ
ฝั่งโน้นมันเยอะจับฟุตซอลเยอะไม่ค่อยไม่ค่อยคนไม่ค่อยเตะญาติเทียมหรอก
สนามในเมืองนะ ชูชีพเปิดมายังได้ชูชีพแล้วยิงนี่
ถ้ามันมีฮะมันก็ไล่กันมา พอที่นี้จับปุ๊บมันก็มามามา
ยกยาวลูกนี้ เปลี่ยนมาทางซ้ายหมายเลขแปดยกมา ชูชีพเก็บไม่ได้ คืนมาจานเด๋อ แล้วยิงไกลลูกนี้ สาตูปัดได้ฮะ เตะมุม ยกมาโดนสกัดไว้ ชบา ชูชีพตัดไม่ได้ฮะคืนหลังมา แทงมาตรงกลาง สิบสี่มาเองแต่ไปทางขวายังได้อยู่แล้วออกขวาอีกทีหนึ่งตัดเข้าใน ผู้คิดยิงติด จานเด๋อยิงติด ฮะ ชบาโดนกดยับแล้ว ชบา ยกมาเอาบอลลงไม่ได้ เปิดมาทางขวาพี่ป้อม พี่ป้อม เปิดออกขวาอีกที โยกแล้วยกมา ดูชีพเกมดีฮะตั้งแต่เปลี่ยนคนคนนั้นนะฮะ ออกเกมดีนะฮะไปไหนแล้ววะ โหน่ง พี่ดึงพี่โหน่งว่ะเกมดีเลยอ่ะ เปิดออกขวามา โดนสกัดไว้ ชูชีพ โดนแย่ไม่ได้นะแต่ยังได้อยู่นะชูชีพ เจ็ดเจ็ดเปลี่ยนมา เก้าเก้า ไปทางขวา เบิร์นมาหมายเลขสิบ จะมาเองจังหวะนี้ แล้วฟาว หาดูที่นำหนึ่งหนึ่งประตูต่อศูนย์เหลือสิบสามนาที สิบสี่ แทงมาเจ็ดเจ็ดออกขวามา แล้วยิง ไม่ดีออกหลังไป
อุปกรณ์ที่ใช้ไฟอ่ะ
โอ้โหวันนั้นนะ
โอ้มันเชื่อเฟืออะไรโอ
ไอ้เหี้ยลิเวอร์พูลเหมือนจะดีวันนั้นไอ้สัตว์พอวันนี้คนละเหี้ยเลยนะ
เอ้ย เด็กหงส์เนี่ย เด็กหงส์เนี่ย
เต็งไปเลยไอ้สัตว์ เละเลย โหดับเลยอ่ะ
แมนยูน่าเล่นแมนยูน่าเล่น
แมนยูได้ได้แมนยู
แมนยูน่าเล่นไม่มันดูมันโดยรวมดีอ่ะ อาร์เซนอลก็เละแต่แมนซิตี้ยังไม่ได้ดูอ่ะแมนซิตี้เดียว
แมนซิตี้ก็พอได้แต่ว่า เหมือนแบบมันยัง ไม่ค่อยจะดีอ่ะ
ไม่ลิเวอร์พูลมันเสียถ้ามันเจอทีมใหญ่อ่ะมันก็โอเคถ้ามันเจอทีมเล็กอ่ะทีมเล็กมันรับอ่ะ ไม่เออทีมใหญ่พื้นที่มันเกิดเพราะมันบุกแรงไง
ลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลนี่มันชนะได้ทุกทีมนะ
เพราะเพราะเจอทีมเล็กแล้วมันมันรับไงทีมเล็กมันรับอ่ะ
แล้วแม่งก็แพ้ทุกทีมเหมือนกัน
ไม่เอาเหี้ยอะไรแล้ว
ไม่รู้ว่ามองว่าเกมรุกมันไม่ค่อยไม่ค่อยหลากหลาย
ไม่ไม่ไม่มีไม่มีมิติไม่เหี้ยอะไรเลย
มันไม่หลากหลาย
ไปเจอทีมที่เขาแบบบุกแล้วมันสวนกลับเงี้ยโอเคเพราะแม่งเร็วแต่ตัว แต่พอแต่พอจะบุกใส่เขาแล้วไม่มีหน้าเป้าใหญ่ๆอ่ะจบเลย
ที่รวย
เออตรงนี้เผื่อดูเราไม่ได้
เบเตเก้น่ะน่าเอาลง บาโลเตลลี่ก็ได้ใหญ่ๆ
เออ โอลิกี้ไม่ดีกว่าใหญ่ด้วยไวด้วย
ไอ้กูตินยอบบทจะดีก็ดีบทจะมั่วเหี้ยอะไร มั่วอะไร ไม่ลุ้นเลยลุ้นไม่ขึ้นเลย
ชูชีพ
เสียใจ
เปิดมาทางซ้าย
ต่อเลย
พวกก็บอก
อาร์เซนอลได้ละห้า
ชูชีพสิบสี่ สิบสี่ทางซ้าย เปิดมาไม่ดีออกข้างไป ชบาทางซ้าย เปิดมาพี่ปอม พี่ปอมจับยาวแต่ยังได้อยู่ ว้าว มีฟอร์มยกลูกนี้ สกัดไว้
เพราะว่าเสียเสียเลี้ยงบูปุ๊บส่งบอลชุด
ใช่เหรอ
นานเสร็จมาเฮ้ยเข้าเฉย ไว้แทงแทงเอเชีย
ผมไม่เคยกาเข้าเลยบอลชนทุกกาที่เก้าคู่อ่ะ
มาติโหบ้าเปล่า
อ้าว
สามคู่ยังไม่ถูกเลยกลางเก้า
เก้าคู่ห้าสิบบาท
เดินดูรูปมันกูใส่เบอร์อะไรแล้วบอกเลย
ไปสบาย เบอร์หกไอ้
ไม่ใส่ถูกเบอร์
ไปเบอร์หกไอ้
ดูหน่อยดิ
เออมึงใส่เบอร์หก
เราไม่เหลือง
กูมองเห็นอยู่ไอ้เหี้ยมึงใส่เบอร์หก
กากากาสามคู่สองร้อยเลย
สามคู่มันกาไม่ค่อยถูกเลย เออแล้วได้กาทำไมตั้งเยอะวะถามจริงกาเก้าคู่ห้าสิบบาททำไมสบายไม่ถูกไม่เป็นไรห้าสิบบาท ถูกปะล่ะเออ เราไม่ใช่ว่าสามคู่สามร้อยสามคู่แล้วเป็นรู้ทำไม
กาหลายใบเลย สามคู่สามร้อยสาม
มึงคุยอะไรโอ โอมึงคุยอะไร เบอร์ที่แปดกูอยู่ปะ เอาเบอร์ที่เอาเบอร์ที่แปดกูออกไปด้วยกูไม่แน่ใจวัวไปหรือวัวคืนมาแล้ว
กูเห็นแต่กางเกงอ่ะ
เฮ้ยถ้างั้นอยู่แล้วครบ
เปิดนะชวาปั่นลูกนี้ไม่ดีออกหลังไป
เฮ้ยอย่าเล่นเลยออกมานะ ออกก่อน
อ่าสนามหนึ่งนะฮะคู่ต่อไปฮะย่องมายิงกับบิ๊กแจ็คนะ วางพร้อมแล้วเตรียมตัวเลยนะครับ ส่วนสนามสอง ป๋าแก้วกับ ชัยมงคลนะฮะ
ใช่บอกว่าเมื่อกี้กูดู ดูหนามสองหน่อยดิป่าแก้วชายมงคลวะ
เออดูหนังสาม
ดูเฮียอะไรหนามสอง
สามสามไม่มีอ่ะ ว่าอาริส
มองกูอะไรลิศ มองกูกูอะไร
การเดินพุ่งมา โยกมาลูกนี้ ไม่ดีอาชบาตัดไม่ได้ชบาจะไปเอง
เล่นฟุตซอลดีอ่ะ
ไม่ไหน
ดีอ่ะ เขาชื่อ
ไม่รู้ว่าเล่นได้แหละ
ลิศโยนลูกนี้ แรงนะออกหลังไว้
เปิดแล้ว
โยกมาชูชีพมองไว้ระวังด้วย
ไอ้สัตว์น็อกเฉยไอ้ที่
ชบา
อะไรวะ
ไพ่กูจะน็อกอยู่แล้วไม่น็อกก่อนกูอีก
เราก็แยกไงน้องไงควายอ่อน
อืม
กูเล่นได้มั้ย
มันหลอกติด
กูเก่งนะ กูเก่งนะ
ไม่เยอะไม่ไม่
กูเก่งมาวันนี้กูเล่นนะเดี๋ยวโอ้ยสัตว์
ข้ามบอลไป ทำหน้าที่ตัวเองมา
โยนมาเลยเอ้า
เออเขารู้สาวตู่ วางมาทางขวา เบิร์นมาตรงกลางชูชีพไม่ดีโดนตัดไม่ได้อาชบาจะสวนได้ไหมพี่ป้อม ป้อมแทงมากองหน้าแล้วว้าว
เข้าสองคนได้เลยได้ไปเลยสองคนได้เลย
เอา
สิบเอ็ดใบเล่นหวยเล่นง่ายควาย สิบเอ็ดใบเล่นง่ายมึงอ่านไพ่ไม่รู้ไงมึงจั่วมา
รู้แล้วไม่เอาไม่ชอบไง ได้ตังค์น้อย
เอ เอ็ม เอ ไก่นี่เล่นไม่ได้
อ่าเปลี่ยนตัวมาชูชีพ อ่า อ่าชูชีพเอาตัวพาบอลออกฮะเอาตัวพาล้าลงไปฮะ
เอ วี เอเราเล่นไม่ได้นะเห็นดิ
อ่า แน่นอนนะชูชีพไม่เข้าใจกันนะคิดอะไรอยู่ฮะ กับตันทีมด้วย หาชาวบ้าน มียิงกว่านี้พี่ปอม ยิงอ่ะ ออกหลังเลยฮะ ยกมา
ฮะ หยิบหยิบหนึ่งเลย ต่อไหม หยิบหนึ่งเลย
เด็กสุกอีกหน่อย
มา
พูดดีๆพูดดีๆ
หนึ่ง
เนี่ยกูกูถ่ายกูถ่ายวิดีโอภาคด้วยทำไมไม่เรียกไอโอ
พูดดีๆ อ๋อ
ทำไมไม่เรียกไอโอไม่เข้าใจทำไมเรียก
ให้ดินเหรอ
มาเองชูชีพสิบแปดจะแตะอ่าชูชีพยังได้อยู่ จานเด๋อ ออกมาทางขวา จะดึง อ่า ขวามา
ดินเซนเตอร์
ต้องเอาแล้วมีกี่คนวะเนี่ย
นะต้องเสือยืนกลางเลย
มีคนวะ ไอ้ครบครบครบ
ใครใครเซนเตอร์นะ
กูไงเพื่อน แน่นโอ้ยเอาไออ่อนเนี่ย กูแน่นเลย
อ่าฟรีคิก จังหวะนี้ยิงอ่ะ
ตายเลยอีก
อ่า
ออกหลังไหมฮะ
โอ้
เออเหี้ยนุ่น
ใส่พงงามด้วยใส่พงงามด้วย
เปิดมา
ใส่พงงาม
ชบาจะดึงว้าว แม่
ไม่เกิด เกิดกันเหี้ยเลยอ่ะ
เขาเกิดเอาไอ้นี่เงินเยอะกว่าไอ้ควายเวลาเวลานั้นน่ะ เข้าใจกูว่า
โอ้
มืดเลยควาย
เขาไม่ไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยถ้าชนะได้ห้าสิบแต้มเองแต่
เอาแต้มเอาแต้ม
เงาแต้มไม่ได้เอาไม่ได้ไม่ได้เอา
ถ้ามืดกูบอกเลย
กูมืดแล้ว
เออหน้า
จะโดนตบก็มืดนี่แหละ
ว่าทำไมเล่นทีไรทั้งหมดทุกที
ใคร
ครับชบาฟรีคิกปั่นลูกนี้มง ออกหลังไปฮะ
มีดัมมี่ตัวเดียวไอ้เหี้ยเกิดดิเกิดแม่งบนบนเลย
เกิดเราให้เยอะดิ
โยกมาจังหวะนี้
เคเหมือนเดิมแหละ
พี่บอมหาลิสลิสโอนลิสลิสแทงติด เล่นไปฮะได้เปรียบฮะ ชูชีพจะโอน
ได้มันฟอร์มมันฟอร์ม
โอ้โห
โดนเหยี่ยวถ่าย
อ้าวแล้วแล้วบอกมันเจ็บไง
ฮะ เออ
สุดยอดนะน้ำใจนักกีฬา หาเหลือสองนาทีนะชูชีพพยายามจะดึงประตูต่อศูนย์สนามหนึ่งฮะบิ๊กแจ๊คฮะกับย่องมายิงฮะ เตรียมตัวเลยครับ
ไม่รอดแล้วไอ้เหี้ย
ส่วนสนามสองเหลือประมาณ สองนาทีสองนาทีกว่าๆนะฮะป๋าแก้วกับชัยมงคลนะครับเตรียมตัวเลยครับ ตั้งเล่นใหม่ฮะ
มึงไม่เกิดวะ
เออว่ะโง่ไงแล้วบอกเกิดดีกว่า
ไพ่ไพ่
โอเค
ควาย
เหลือเยอะ
ไม่มี
ไพ่เหลือเยอะเลย
ควายเอ้ยไม่มีวัว
โอเคมีควายไม่เกิด
ไม่มีวัวไม่มีวัวผสมเลยมึง
เรียบร้อย ขอลองโม่
ไอ้โน่มันรออยู่แล้วรอตั้งนานแล้วแต่ไม่รู้
รอแค่เป๊ะเหี้ยที่รอสองหน้า
โยนยาวมาชูที่ผู้สาตูชกไม่ได้
รอสองหน้าไง
ว้าว
นี่ก็รอสองหน้าตั้งแต่แรกแล้ว
ดูตัวนะ
เก้าสิบอยู่นี่
ชูชีพดูเพื่อนเลยครับ
แต่ตอนนี้แต้มกูไปลองแล้วเนี่ย
เป็นรองไม่เป็นไรเขาไม่เสียนี่
ไปลองที่อะไรนี่มันดอกจิกไอ้สัตว์
ไม่มึงดูดิ
อ๋อมึงได้ดัมมี่ด้วย
ก็ไม่เสียนี่ห่วย
ช่วยอ่าน็อกเลยควายเปลี่ยนว่าไป
สามพันนี่ผมไม่น็อก
โดดไม่เสีย ไอสมาร์ทเจอหมูติดมันปะ
มาแล้วเซนเตอร์
สองพี่จิ๋ว
สามสองไหมฮะ
พี่พี่หนุ่ยนั่งวินมาเลยเหรอ โอ้เบิกค่า เบิกค่าวินด้วยฮะสามพันนะ ไอ้สัตว์มาไกล อ่าฮะหนึ่งทีฮะชบา พี่ป้อม เปิดทางซ้าย ยังหมุนไปเองแล้วเปิดมาจังหวะนี้ ออกหลังมาฮะ พี่หนุ่ยนั่งวินมาเลยเหรอ
ไม่อยู่นะพี่
สามชั่วโมง
อันไหนอ่ะมีตัวเปลี่ยนตัว
อ่าชูชีพ เปิดมาสิบแปดพลิกลูกนี้แล้วยิง ออกหลังไป เส้นในฮะในสี่เหลี่ยมข้างในฮะ พี่ป้อม พี่ป้อมเปิดมา ออกซ้ายจานเด๋อดับไม่ได้ มาเองแล้วเปิดติด เอาที่พี่โหน่ง เปิดมาพี่โหน่ง พี่โหน่งคือหลังมา ชูชีพโยกยาวมาลูกนี้สวยเอาบอลลงไม่ได้แล้วเปิดมาโดนสกัดไว้ เอาทางพี่โหน่ง พี่โหน่งยังไงแถวตรงกลางสิบเอ็ดสิบสี่เปิดเลี่ยไปทางซ้าย ล็อกเข้าใน ยังได้อยู่ตัดเข้าในแล้วยิงหักข้อออกหลังไปฮะ อาโดยเวลาบาดเจ็บสามนาที จับบา ทุ่มมาจะบา สองนางบางบอลอยู่แล้วจับ ยังได้อยู่ว่ะยังได้อยู่ฮะ ทางหลังไม่เอาแล้วระวังกันด้วยว้าว
ผมเปลี่ยนชุดมาผมถ่ายให้ก่อน
เอาเดี๋ยว
ช่องที่ไปเตะที่สีเกตวันอะไร
ฮะ
สนามหญ้าหรือฟุตซอล
ที่ไหน ไม่ได้ไปเตะ
ไปทำไมวะ
ไม่ได้ไป
ฮะ
อันมันอุบลมันลูกเก่า
ได้เล่นแน่
ฮะ
หาอะไรเล่นเอ้ยถ้าใครได้เตะนี่เป็นบุญมากเลยนะ
เหรอ ผมเคยเตะแล้ว
แต่เป็นบุญนะ
เล่น เล่นบางพัดอืม ไม่งเลยรอบแปดตกรอบแปดตกรอบแปด เนี่ยเล่นกับเพื่อนผมไอ้เบิร์ดกวีทา
เมื่อไหร่
อืม นานแล้วปีสองปี
แล้วก็ตกรอบแปด
แต่ปีที่แล้วผมไม่เล่นมั้ง
เล่นดีปะ
ทีมผมนะมีแต่เด็กเพราะทีมผมเล่นไม่ดีไม่มีใครรู้จักเลยอ่ะ
ชูชีพไม่เอาแล้วไอ้เหี้ย
เพราะว่ามึง ข้ามไปฝั่งโน้นก็ไม่มีใครรู้จัก
เปิดมา ผู้กองตัดไปได้
แต่อยู่ที่ถิ่นใครถิ่นมัน
อืม
โด
โอ้ตายแล้วเพื่อน
ยังไงฮะ ว้าว
ตังตับเลย ไหมเดี๋ยวมึงลงไปเล่นเลยเดี๋ยวกูถ่ายคลิปให้ ลงไปเล่นกันเลยเดี๋ยวกูถ่ายคลิปให้
หาฟรีคิกจังหวะนี้
เปลี่ยนเร็วดิ
แล้วเป็นไรมึงถ่ายไม่ได้เหรอ
ถ่ายได้แต่เมื่อยแล้ว
ยิงติด
ไม่มันยังเอียงแล้วนะ
ห้าเกม
ว่า
หา ชบาได้ฟาวเล่นเร็วมา
หรือมันไม่เอียงหรือผมคิดได้เอง
ยกมาลูกนี้ เข้ามือผู้ต่อสู้
มาเพื่อแล้ว
โดดวนลูกนี้ แม่ยาวออกข้างไป ลิไปเองจังหวะนี้โดนแยงกันไว้หาลูกทุ่มไหมจะมา ทุ่มยาวมาตรงนี้ เกียร์ที่ไม่ได้ เราหมดเวลาการแข่งขันแล้ว